สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอ่านกันนะครับและเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมา reaction กันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์เพลงฟัง T-Pop นั่นเองนะผมกับผลงานของหนึ่งในสมาชิกจากวง PROXIE นั่นเองนะผมก็คือน้อง GORN นะครับผมก็วันนี้น้องเขาได้มีการปล่อย MV เพลงใหม่เป็นเพลงเดี่ยวของน้องออกมาอีกหนึ่งเพลงนั่นเองนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าคิดถึงอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือชื่อภาษาอังกฤษนะเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขาใช้ชื่อว่าแบบ KT แล้วก็อีกแล้วเป็นภาษา <laughs> เป็นแบบภาษาคาราโอเกะเนาะ KT ก็น่าจะย่อมาจากคิดถึงคือเป็นการใช้ชื่อภาษาอังกฤษที่เก๋มากๆเลยแต่ว่า ถ้าเป็นต่างชาติเขามาอ่านเขาจะงงไหมเขาจะเข้าใจไหม <laughs> หมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ create ดีนะครับผมก็ชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพลงจะประมาณไหนเนาะคือจริงๆแอบดู teaser มาละนิดนึงเนาะแต่ teaser มันไม่ได้บอกอะไรมากในส่วนของตัวเพลงเนาะแต่แอบเห็นว่า story มีความเป็นแบบวัยนักเรียนอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพลงเต็มๆจะเป็นยังไงแล้วก็ MV เต็มๆจะเป็นยังไงนะผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะผมแต่ว่าก่อนจะไปดูกันเนี่ยฝากรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้อ่านด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู MV เพลงคิดถึงอีกแล้วจากน้อง GORN PROXIE กันเลยนะผมไปดูกันเลย เอาเลยนะผมก็อย่างไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู MV เพลงคิดถึงอีกแล้วจากน้อง GORN กันเลยนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ น้อง GORN เหรอ เป็นดีเจเหรอหรือไง อะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน
มันคิดถึงเธออีกแล้วไม่รู้ต้องทำยังไง
เป็นแบบ วัยเรียน
ให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหม เมื่อฉันต้องทนแบบนี้
เป็นแบบ รักสดใสน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ป่ะ
ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
มีการแบบแอบช่วยอะไรอย่างงี้ แอบช่วยสาว อันนี้คือ น้องผู้ชายใส่แว่นคือแทนแบบ เป็นน้อง GORN หรือเปล่า
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเธออยู่กับใครหรือเปล่า
<laughs> น่ารัก
ให้ฉันไปนั่งตรงนั้นข้างๆกับเธอได้ไหม
เพื่อนกัน
เพราะที่รู้นานไปแล้วฉันก็คงจะทนไม่ไหว ถ้าเราได้เจอกันพรุ่งนี้จะให้เธอเลือกกลิ่นน้ำหอมที่เธอชอบและฉันจะซื้อให้จะเตรียมดอกไม้ในแจกันแล้วก็วางไว้
อุ๊ย แล้วคือแบบน้องผู้ชายตัวโตมากเลยนะ อุ๊ยมีแบบความแรปด้วยนะ
จะทำขนมให้เธอชิมเธอมีโอเคหรือยัง Next Friday เธอว่างเปล่า
แหมสาวแอบชอบเลยเนี่ย
ฉันแค่จะชวนเธอไปดูหนัง
อุ๊ยให้ช็อกโกแลต
แค่เราได้อยู่ใกล้ๆกันก็พอ
น่ารัก
คิดถึงเธออีกแล้วไม่รู้ต้องทำ ยังไง ให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหม
<laughs> อ๋อเหมือนแบบนางกรอยู่แบบในห้องคืออะไร
นี่ฉันต้องทนแบบนี
ห้องที่แบบ control พวกเครื่องเสียงของโรง้เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
น่ารัก เขาถ่ายแบบ mood แบบว่า MV ดีนะคือน่ารักสดใสอ่ะเป็นแบบ ซีรีส์แบบมัธยม โอ้โหย้อนยุคมากกับหยอดตู้ เด็กสมัยนี้เนี่ยจะไม่ทันแล้วนะหยอดตู้
แต่ว่าเธอคงไม่พูดหรอก
โอ้โหโทรศัพท์บ้าน อ๋อเป็นย้อนยุคกันเนาะใช่ไหม
คนปากแข็งก็คงไม่พูดหรอกแต่ฉันปากนุ่มเธอไม่รู้หรอก ใช่ไหม
สาวตัวหาเหรอ
Come find out if you want
เอ้ย
เข้ามาใกล้ชิด 'cause I'm missing you now
อันนี้คือ สาว คิดเองปะจินตนาการ นะ <laughs> เป็นพี่หมี
มันคิดถึงเธออีกแล้วไม่รู้ต้องทำยังไง ให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหม นี่ฉันต้องทนแบบนี้ ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
น่ารัก ชอบเขาละโอ้โห ถอดไว้หล่อ
นี่ฉันต้องทนแบบนี้
ๆอะไรอ่ะ
ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
โอ้โห รูปการ์ตูนอย่างหล่อ โอ้ยสารภาพรัก
โอ้คิดถึงเธอทุกวัน
อ้าว
โอ้
เอ๊ะ แปลกๆ <laughs> เขาก็เปิดโอกาสนี่นาอย่างงี้
มันคิดถึงเธออีกแล้วไม่รู้ต้องทำยังไง
โอ้น้องกรทำเองเลยใช่ไหม lyric and compose เป็นกร
ให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหม
เพลงน่ารักเนาะ
นี่ฉันต้องทนแบบนี้
เหมาะกับแบบ ไว้แบบมัธยม puppy love จริง
ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
ๆน่ารัก <laughs> อ่ะโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction เพลงคิดถึงอีกแล้วนะครับผมของน้อง GORN นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุย recap กันตอนท้ายนิดนึงนะครับ อะไรนะครับผมก็จบนะผมกับการ reaction MV เพลงคิดถึงอีกแล้วจากน้อง GORN หรือว่าน้อง GORN PROXIE นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบน่ารักน่ารักเลยคือก่อนเพลงก่อนหน้านี้ที่แบบ GORN ออกมาเป็นแบบเพลงเดี่ยวเนาะก็ มีตอนที่เป็น solo project อันนั้นก็จะมีความน่ารักสดใสเหมือนกันที่ เป็นนางเอก MV เป็นน้องโบกี้ไลออนเนาะใช่ไหม Someone Someday อันนั้นนะเนาะแล้วก็มาเป็นเพลงที่แล้วเพลงรองก็จะมีความแบบ mood อีกแบบมีความแบบ ดูแบบ up level ขึ้นมานิดนึงดูความโตขึ้นมามีความแบบว่า ดูเป็นแบบ night life กลางคืนกลางคืนนิดนึงแต่ก็ยังเป็นเพลงความรักอยู่นะครับผมแล้วก็มาเพลงนี้เหมือนย้อนกลับไปเป็นความเป็นเด็กนิดนึงมีความแบบ puppy love เนาะก็ น่ารักเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักน่ารักฟังสบายๆเอาจริงๆเสียง GORN เหมาะกับเพลงแบบ easy listening มากๆอ่านว่ามันฟังแล้วแบบ น่ารักสบายๆเนาะซึ่งจริงๆอ่ะน้องก็ชอบหลายแนวเนาะน้องน้องชอบเพลงหลายแนวหลายสไตล์แหละแต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อันบอกว่า รู้สึกว่ามันเหมาะกับแบบทั้งเสียงของ GORN แล้วก็การถ่ายทอดของ GORN มากๆเลยจริงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ MV ก็น่ารักอ่ะคืออย่างที่บอกอ่ะด้วยเพลงด้วยเนื้อหา meaning ของเพลงมันเหมาะกับแบบ storyline ที่เขานำเสนอออกมาเป็นแบบความรักแบบว่า puppy love ความรักแบบว่าในวัยมัธยมอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นความแบบแอบชอบแอบรักกันแล้วก็มีการเป็นสารภาพกันแล้วสุดท้ายก็แบบ เหมือนตอนแรกเหมือนแบบน้องผู้ชายจะปฏิเสธเนาะแต่ว่า ออกก็ไม่ก็แบบเปิดทางอยู่อะไรเงี้ยแบบสานต่อกันไปคบกันไปก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้คือน่ารักมากๆตอนแรกคือ ที่ดู teaser อะ ตอนแรกเข้าใจว่าน้องผู้ชายใส่แว่นน่ะน่าจะเป็นตัวแทนของ GORN แบบสมัยเด็กอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็มีแบบเรื่อง story มาถึงสมัยปัจจุบันอะไรเงี้ยแต่พอดูก็จริงๆเอาไม่ใช่เหมือนแบบจริงๆอ่ะ GORN เหมือนเป็นบุคคลที่สามมันแบบเป็นคนเล่าเรื่องเฉยๆแต่ว่าดำเนินเรื่องโดยน้องนักเรียนทั้งสองคนอะไรเงี้ยก็น่ารักดีจริงๆน้องทั้งสองคนก็น่ารักนะแบบเป็นด้วย การแสดง gimmick scene ต่างๆคือน่ารักมีความแบบ ความรักใสๆวัยมัธยมจริงๆเนาะแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงด้วยวายของเพลงมันก็เหมาะกับ MV แบบนี้แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆภาพก็สวยมีความแบบใช้สีแบบมีความฟุ้งๆนิดนึงอ่ะภาพสวยเลยนะครับผมแล้วก็ MV ดีนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบ เป็น MV เล่าเรื่องอะเนาะมันไม่ได้มีการตัด transition หรืออะไรมากมายไม่ใช่เพลงเต้นเพลง dance หรือเพลงจังหวะหนักๆอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นเพลงแบบ ฟังสบายๆเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเนาะ MV ก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งเหมาะแล้วแบบตัว MV เข้ากับเพลงมากๆเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักน่ารักฟังสบายๆเนาะสำหรับใครชอบเพลงแบบฟังง่ายฟังสบายสบายสบายฟังแบบฟังได้เรื่อยๆเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบหยิบเข้า playlist ได้เลยนะครับผมสำหรับเพลงของน้อง GORN นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยว รอติดตามผลงานอื่นๆด้วยทั้งของน้อง GORN เองหรือว่าทั้งสมาชิกคนอื่นๆของ PROXIE รวมถึงมาในรูปแบบของวง PROXIE ด้วยเช่นกันนะครับผมว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบไปแยกไปเป็น unit นู้นนี้นั้นกันบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันคิดถึงเธออีกแล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันผลงานจากสมาชิกทั้งหมดของน้องๆ
ไม่รู้ต้องทำยังไง
PROXIE นะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าเกิด
ให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหม
มีปล่อยเพลงปล่อยผลงานออกมาอีกก็เนี่ยน่าจะได้มีโอกาสหยิบมาทำ reaction กันอีกนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็
ให้ฉันต้องทนแบบนี้
น่าจะประมาณนี้เนาะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิป reaction
ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้น
คลิปต่อๆไปของอันนะผมไม่ว่าจะเป็นของศิลปินคนใดหรือว่าวงไหนก็ตามนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ
แค่บอกฉัน ว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน